สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนค่ะมื้อนี้สาวพิจิตรจีพามาเบิงการจัดสวนของสาวพิจิตรเด้อค่ะ กับพ่อใหญ่คาสเซินไอ้บ้านพักตากอากาศว่าสาวพิจิตรจัดแบบไหนเด้อค่ะ จิพามาเบิงต้นไม้เด้อค่ะ สาวพิจิตรก็จัดด้วยต้นหญ้าเด้อค่ะ กับต้นไผ่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะแล้วก็ฮั้วก็เริ่มตัดใหม่ก็จิพามาเบิงเด้อจ้ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่คาสเซินก็เฮ็ดงานเต็มฝีมือเลยค่ะมื้อนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะ อันดับแรกก็จะให้เบิ่งต้นหญ้าเด้อค่ะ ต้นหญ้าก็จะปลูกไว้ข้างบ้าน ต้นหญ้านี่ก็จะสวยมากนะคะ เวลา summer ก็จะออกดอกแบบนี้แหละค่ะ อันนี้ก็ต้นไผ่ประดับเด้อจ้ะก็ย้ายมันออกมากับว่าทันได้งามก็จิประดับแบบนี้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เป็น อันนี้เป็นบ้านพักตากอากาศเด้อจ้ะพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ต้นไผ่ต้นไผ่กะจีอยู่แบบนี้เด้อค่ะ อันนี้กะก็เอิ้นบ้านเฮาก็เอิ้นนอกซานเนาะ เวลามีแดดก็มานั่งตากแดดกันอยู่นี่เนาะจ้ะ แล้วก็มาเฮ็ดย่างปิ้งย่างกันอยู่ข้างนอกนี่เด้อจ้ะ นี่ก็ต้นไผ่นะคะ เอาต้นไผ่มาเป็นไม้ประดับ แล้วก็ต้นหญ้านี่ค่ะ ก็ตัดฮั้วออกนะคะ ตอนแรกก็ฮั้วหนาตึ๊บเนี่ยพ่อใหญ่เพิ่นกะกำลังเอาฮั้วออก เอาต้นสนออกเด้อค่ะเฮ็ดจัดฮั้วใหม่ให้มันเบิ่งสะอาดสะอ้านตาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะนี่นะคะ วิธีจัดไอ้สวนของบ้านสาวพิจิตรคนงามเด้อค่ะ ก็ดอกหญ้านะคะ อันนี้ก็ดอกหญ้าถ้าอยู่เป็นที่เป็นทางก็สวยมากนะคะ ดอกหญ้าเราสวยมากเบิ่งเด้อค่ะ นี่ดอกหญ้าเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สวยมากนะคะก็เอามาให้เบิ่งจ้ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่จะเป็นแบบแนวทางต้นหญ้านี่สวยเพราะไอ้อีกก่อนหน้าร้อนเด้อค่ะเฮาก็จิตัดให้มันถึงโคนเลยเด้อค่ะ แล้วก็ให้มันแตกใหม่นี่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ พอหลังจากหลังจากไอ้ก่อนจะ winter ก่อนจะ snow จะตก เราก็จะจัดการตัดมันนะคะ พอ summer อีกทีนึงก็จะสวยมาก ก็จะขึ้นมาใหม่หมดเลยนะคะ แต่หญ้าพวกนี้ก็จะขึ้นมาใหม่หมดเลยนะคะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ ต้นไผ่นี่บ่ตัดเด้อค่ะก็จิงามแบบนี้ตลอด แต่ก็บ่ใหญ่แต่ก็หาหน่อกินบ่ได้ดอกค่ะ พี่น้องค่ะ หาหน่อกินไม่ได้หรอกนะคะ ก็ว่าเฮ็ดจั่งใดเขาจะเอาต้นไผ่เฮามาปลูกได้ จังว่าอยู่ตอม่อมันสิจับเฮาบ่น้อนี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นไผ่ประดับบ้านเฮาก็มีเนาะก็จัดสวนแบบนี้ค่ะ จัดสวนง่ายๆ อันนี้ก็ต้นไอ้คล้ายๆก็ต้นดอกไม้ค่ะ แต่ต้นใหญ่นี่เด้อค่ะ เวลาไอ้หน้า summer หรือหน้าร้อนดอกงามๆเด้อพี่น้องจ๋าที่ประหยัดไอ้หญ้าบ่ตัดออกหมดเนี่ยไว้ให้กวางเด้อค่ะ กวางก็จิมา พี่น้องจ๋าเวลาเช้าตอนเช้าๆก็ตอนมืดๆพลบค่ำเด้อค่ะ จะมีกวาง เข้ามายืนกินหญ้าอยู่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ก็ประมาณนี้ที่สวนก็ประมาณนี้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่การจัดสวนของฝรั่งก็ จะเป็นแบบนี้นะคะ บ้านสาวพิจิตรทั้งหมดมีกะ พอได้อยู่อยู่ค่ะ นี่เด้อค่ะ ก็เอามาให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่จะเป็น ไอแนวทางค่ะ แนวทางนะคะ คือแลกความคิดเห็นกันเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้นะคะ ก็ นี่ค่ะ ไอ เขาเอิ้นอหย่างนะ หัว หัวต้นไม้ก็เพิ่งจะตัดไปค่ะ ตอนแรกโหหนามากเลยค่ะ หนาตึ๊บเลยนะคะ จะแนมไอ้เนบุบ่เห็นเลยค่ะ แนมไอ้ ไอ้บ้านตรงข้ามบ่เห็นเลยค่ะ บ่มีไผเห็นเฮาเลยเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ก็ทำสวนใหม่กัน นี่แหละค่ะ ข้างหลังนี้ก็ ก็จะมีกอไผ่บ้างนะคะ กอไผ่อีกสองกอ แล้วก็จะมีต้นสน แล้วก็จะมีต้นไอ้ ไอ้ผีเสื้อนะคะ ต้นผีเสื้อนี่ ก่อนจะถึงหน้าฮ้อนอีก นี่ก็ต้องตัดอีกค่ะ เดือนหน้านี้ หรือว่าก่อนที่ประมาณเดือนมีนาหรือเดือนนี้อย่างนี้แหละค่ะ ก็จะต้องตัดเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ พอเราตัดปุ๊บ พอเราตัดปุ๊บ บัดที่นี่มันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะ ตัดทุกปีแล้วค่ะ ตัดจนจำมับพุ่นละ จำโค้นเลยเด้อค่ะ อันนี้ต้นผีเสื้อ เวลาดอกมันออกมันจะเป็นสีม่วง ผีเสื้อเกาะเต็มหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ จัดสวนประมาณนี้ อันนี้ก็ต้นนี้เวลาช่วงคริสต์มาส ก็คิดกันว่าจะเอาไฟมาประดับอยู่ค่ะ แต่เฮาก็บ่ได้มา ช่วงคริสต์มาสเฮาก็บ่ได้มาดอกค่ะ บ่ทันได้มากันจักปีว่า ไอ้มาคริสต์มาสอยู่บ้านพักตากอากาศนะคะ ส่วนมากเพิ่นก็จะไปกับลูกเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เพิ่นมีลูกก็มีหลานน้อย ก็ประมาณนี้อะค่ะ พี่น้องจ๋า นี่ก็ที่ตากผ้า อันนี้ก็ว่าจะตัดออกเด้อค่ะ ก็บ่ทันได้ตัด ก็จะจัดสวนใหม่ พอเราตัดออกมันก็จะกว้างขึ้นเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็สวนไอ้ สวนครัวเล็กๆ เขาเอิ้นอะไรนะ ไอ้พืชผักสวนครัวเนี่ย กับพวกไอ้ที่เมียนเด้อค่ะ ที่เมียน แล้วก็หอมมากเลยนะคะ ที่เมียน เอาไปไว้ใส่สเต็ก ต้นหอมกะเหี่ยวแห้ง ต้นไอ้ องุ่นที่ต้องไอ้พันมันอีกค่ะ มันบ่ ต้องพันให้มันเป็นกิ่งจังสิงามเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็จะแต่งมันอีก นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่สาวพิจิตรคนงามก็เอา สวนมาให้เบิ่งนะคะ สวนเล็กๆน้อยๆอะค่ะ พี่น้องค่ะ เอาต้นหญ้ามาให้เบิ่ง ต้นหญ้ามันงามพี่น้องจ๋า ก็เลยเออ เอามาฝากพี่ฝากน้องดีกว่าจ้ะ ค่ะ สุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้สาวพิจิตรคนงามก็เอาสวนมาฝากเนาะ เอาไอเดียดีๆ หรือว่าผู้ใดถูกใจก็จะได้เอาไปจัดไปเบิ่งเนาะ เฮ็ดง่ายๆเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ แต่ก็ต้องใช้เวลานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวพิจิตรให้ด้วยจ้า คลิปหน้าพ้อกัน อยู่ดีมีแฮงค่ะ บ๊ายบายจ้า